วัสดีครับทุกคน พบกับผมเหมือนเดิม ชื่อว่าการ Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาทำตามสัญญานะครับ วันนี้ผมผมผมจะมาทำตามสัญสัญญานะครับ ถ้าครบ สองร้อย subscribe หรือว่า สองร้อย ติดตาม ผมจะแตกผมจะแจก ไอ ดี นี้นะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะให้ดูของเลเวล สองพัน นะครับ ของก็ประมาณนี้ครับ ไอดีนี้มีพิเศษมากครับ มีโมจิตื่น สอง skill แสงตื่นหนึ่ง skill น้ำแข็งตื่นสองสอง skill ถึงก็มีหมัดอิเล็กโตมันยังไม่ครบ แต่ว่ามีมีหมัดชุบ วี หนึ่งนะครับ หมัดชุบ วี หนึ่งนะครับ ผมมีนะครับ แต่ว่ามีหมัดอิเล็กโตนะครับ มัดครบเลยพร้อมเล่นมาหมัดชุบ วี หนึ่งก็พร้อมเล่นนะครับ ตอนนี้ผมขอไปดูก่อนว่ามีผลอะไรขายบ้าง ตอนนี้นาทีนี้ผลเรียวขาย ผลแสงขาย ผลยางขายนะครับ แล้วก็ผลเลิฟขายนะครับ เดี๋ยวไอดีนี้ผมผมจะทำพาตื่นก่อนนะครับ แล้วแล้วผมจะแจกในผู้ติดตาม สองร้อย ติดตามนะครับ คลิปเมื่อวานผมลงไป ผมขอขอบขอบคุณคนดูทุกๆท่านนะครับ ที่มาเข้าเข้าชมคลิปผมนะครับ ผมขอขอบคุณจริงๆนะครับ ถ้าไม่มีคนดูในวันนั้นจะไม่มีผมในวันนี้ครับ ขอบคุณครับ